สวัสดีค่ะ มาเป็นคลิป random เกี่ยวกับ Their Feelings นะคะ ความรู้สึกของเขาเน้นที่ความรู้สึกเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปเช็คก่อนว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาแล้วก็ความรู้สึกของคุณมันตรงหรือเปล่า ถ้าตรงก็มีแนวโน้มว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูเพิ่มด้วยว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หมายถึงว่ามองยังไง แล้วก็สิ่งที่เขาคิดจะทำต่อไปนะคะ โอเค ลองมาดูสถานการณ์ของคุณกับเขาก่อนเป็นยังไงบ้าง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ได้นะคะแม่หมอลองทำแบบใหม่ดู ว่าจะโอเคไหม เป็น 9 เหรียญนะคะ Queen of Wands King of Swords แล้วก็ Four Pentacles นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาในตอนนี้ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุดิน ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลม เป็นได้หมดเลยยกเว้นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก 3 อันนี้นะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ สถานการณ์มันเอียงๆไหม สถานการณ์ตอนนี้คือมันดูเหมือนแบบทำไมเหมือนมีการบล็อกปิดกั้น ไม่ได้คุย ค่อนข้างเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกกันมากเลยอะนะคะ หรือบางคนเนี่ย ไม่รู้ว่ามีเป็นความสัมพันธ์ third party หรือเปล่านะ อาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะ ที่เห็นเนี่ยมันขึ้นมา3คนน่ะ 3คนนี้ไม่ใช่เรามีอีก3นะไม่ใช่นะ คือมีเราเขาแล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันมีคนใดคนหนึ่งที่แบบปิดกั้นหนักมาก เหมือนพูดอะไรไปแล้วก็ต้องทำแบบนั้นไม่คืนคำหรอก เล่นตัวอีโก้สูงมากในตอนนี้นะคะ ไปดูซิว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นไง ความรู้สึกของคุณ ให้น้องเหมียว นี่เป็นความรู้สึกคุณ แล้วก็อันนี้ของเขานะ ของคุณ Knight of Pentacles, King of Wands, Four of Pentacles นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณ เหมือนเขาเนี่ยเป็นคุณแน่นอนที่ขึ้นสี่เหรียญตรงกันเลยนะคะ เหมือนกันเลย สี่เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นเราหรือเปล่าที่รู้สึกว่าค่อนข้างเหมือนเงียบๆอะเหมือนแบบ ตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้สูงมากนะคะ เราอะตั้งกำแพงเอาไว้สูงมาก ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องของการทำงานหรือผลประโยชน์เรื่องทำธุรกิจอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ มีใครบางคนเนี่ยที่อายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเนี่ย มันก็เลยทำให้คนนั้นน่ะไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะไม่สามารถที่จะมาคุยกับคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเหมือนต้องไว้ตัวหรืออะไร หรือตามหน้าที่ตามตำแหน่งของเขา ไปดูความรู้สึกเขาแล้วกัน เดี๋ยวพูดทีเดียวนะคะ ความรู้สึกเขาตอนนี้ที่มีให้เราเป็นไง The Lovers 10 ไม้ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็สี่ดาบเป็น มองว่าอีโก้ทั้งคู่เลยนะเนี่ย สภาวะนิ่งทั้งคู่เลยเหมือนแบบ เราก็ หรือไม่งั้นน่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าเขาอะทำไมเขาไม่พยายามมากกว่านี้ทำไมเขานิ่งจังเลย เขามีอีโก้สูงจัง หรือว่าเป็นเพราะตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือโปรไฟล์อะไรของเขาที่ทำให้เขาไม่สามารถมาคุยกับเราหรือชัดเจนกับเราได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกเรา แต่ความรู้สึกเขาเนี่ย ความสัมพันธ์นี้อาจจะยาวนานแล้วก็ได้รู้จักกันมานานแล้วก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขาเหมือนเหนื่อยอะ เหมือนเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันดีนะ ความสัมพันธ์มันดีมากๆ เหมือนในตอนแรกๆทำไมมันดีจังเลย แต่ทำไมตอนเนี้ย มันกลับกลายเป็นว่าเขาเหนื่อยมาก เขา รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทุ่มเทมาก่อนแล้วก็ได้นะ กับเราอะเคยทุ่มเท เคยแบบ take care ให้ใจให้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าที่เขาได้กลับมาเขา ทำไมมันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้ว มันรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีการพัฒนาเท่าไหร่อ่ะ พอจะไปข้างหน้าเขาก็เหมือนกลับมาอยู่จุดเดิม กลับมาอยู่สถานะเดิมที่มัน ไม่ยอมก้าวหน้าไปไหนอ่ะ ไม่ยอมขยับไปไหนนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยนิ่ง คือความรู้สึกเขาเนี่ยเหมือนเขา นิ่งคิด ทบทวนเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ว่าแบบ เอาไงดีอ่ะ ด้วยความที่ คือมันก็อาจจะรู้จักมานานแล้วอะไรเงี้ย คือถ้ายอมแพ้ตอนนี้มันจะเสียดายหรือเปล่า หรือว่า จะไม่คุ้มกับที่เขาพยายามก่อนหน้านี้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็คิดอยู่ คือตอนนี้เขายังไม่ได้ take action อะไรนะคะ รู้สึกว่าเขายังไม่ได้ take action อะไร เหมือนอยากที่จะนิ่งๆอ่ะ เพื่อ คิดทบทวนอะไรบางอย่างก่อนให้แบบ ให้มันมั่นใจก่อนให้มัน จะได้ไม่ผิดพลาดในภายหลังอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ไม่ตัดสินใจพลาด โอเคต่อมาแล้ว เขาเนี่ย มองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้าง King of Wands Judgment นะคะ The Death โอ้โห มีแต่ไพ่แบบ โอ้ยจริงๆแล้วเขามองความสัมพันธ์นี้เหมือนแบบ เป็นความรักที่ทำให้เขาฟื้นคืนชีพนะ เหมือนเกิดใหม่อ่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ แบบก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคย เขาเรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมืออะนะคะ จริงๆอะ มันเป็นได้สองแบบนะ คือจากร้ายกลายเป็นดีหรือดีกลายเป็นร้าย แต่จริงๆมองว่าเป็นโทนดีนะคะ โทนดีอาจจะ มองในช่วงแรก ที่เขารู้สึกโอ้โห เราเข้ามาทำให้ชีวิตเขาสดใสมาก เราเข้ามาทำให้เขาแบบ ไม่รู้ว่าจะเป็น คนที่ดีแบบนี้กับใครได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันดูว้าว มันดูแบบเปลี่ยนไปเลยอ่ะ อันนี้ที่เขามองความสัมพันธ์นี้ ทำให้เขาได้เริ่มต้นใหม่ทำให้เขารู้สึก จากที่เคยมืดมนหรือเคย ย่ำแย่มาก่อน สดใสขึ้นมาลุกขึ้นมาได้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เห็นเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะพอขึ้น The Death แล้วก็ Judgment คือเป็นไพ่ที่ลุกขึ้นมาอีกรอบอีกครั้ง หนึ่งจาก การความตายจากความเสียใจก่อนหน้านี้ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วดูสิว่าเขาเนี่ยคิดที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เออลืมเปิดขอ Oracle เพิ่ม ด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ย มองความสัมพันธ์นี้ยังไง และหรือคิดยังไงขอเพิ่ม3ใบ เพื่อจะได้ขยาย Why Co-create Not for you อันนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกับหนึ่งไม้นะคะ Co-create เป็นความคิดสร้างสรรค์ ความ สดใส แต่เขาก็ถามตัวเองอยู่แหละ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นทำให้เขาได้เริ่มใหม่ นะคะ แต่ ก็มีกลับมาถามตัวเองแหละว่าทำไมกันทำไมถึง มันไม่ ดีขึ้นหรือทำไมถึงไม่ลงตัวสักทีหรืออะไรเงี้ยนะคะ Not for you ไม่ใช่สำหรับคุณ เขาอาจจะรู้สึกว่า เราดีเกินไปสำหรับเขา ก็ได้นะ เราดีเกินไปเขาอาจจะ เป็นลุคที่เจ้าชู้หรือว่ายกตัวอย่างนะคะ เราลองไปปรับกับสถานการณ์เราดู ยกตัวอย่างเขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อน แล้วพอเจอเราเขาแบบตัดได้หมดเลย อย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะ สามารถตัดคนอื่นไปได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่เหมาะกับเราหรือเปล่า ด้วยนะคะ โอเค แล้วต่อมาเขาเนี่ย คิดที่จะทำไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป อุ้ย The Empress นะคะ High Priestess สามเหรียญ คือถ้าสมมติว่าเขายัง คือเขาถ้าสมมติเขาเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนเหมือนที่แม่หมอพูดนะ ในตอนนี้ถ้าเขายังเจ้าชู้อยู่ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาอะรู้สึกว่าพอเขาเจอเราเขาจะสามารถตัดคนอื่นไปได้จริงๆ แต่การกระทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าเขาจะสามารถทำได้อะเมื่อเจอเรา เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดจะทำต่อไปกับความรักครั้งนี้ ก็คือ ดูมีความพยายามนะคะ ดูมีความพยายามมากขึ้น ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ว่าต้องใช้เวลาคิดบาง คือเป็นช่วงที่เขาอาจจะนิ่งๆที่บอกเนาะ ช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งอยู่ พอคิดทบทวนอะไรบางอย่าง แต่พอเขาแบบมั่นใจแล้วอะว่าเขาสามารถทำได้ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะมีการ take action มา แบบบางทีไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำอะนะคะ ก็รอดูเขานะคะ โอเค ขอดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle หน่อย Be willing to express love. The union of heart ไม่รู้ว่า เป็นความคือมองว่าถ้าในตอนนี้นิ่งกันไปอะนะคะ ยังได้มีการกลับมา ยังได้มีการกลับมา มี union ยังไม่ได้หายไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็ take action อะไรมาสักอย่าง แต่ตอนเนี้ยเขาขอเวลาไปทบทวนหรือคิดอะไรบางอย่างให้มันแบบมั่นใจก่อน เพื่อจะได้ไม่ตัดสินใจพลาดประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ Subscribe กันได้นะคะ ใครสนใจดูส่วนตัวที่เป็นดวงของเราเองเลย สามารถทักไลน์แม่หมอมาได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ